สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจอยมาในลุคของสาวเกาหลี Korean Look Style ที่สามารถแต่งตามได้แบบง่ายๆ ซึ่งลุคนี้นะคะจะไม่เน้นความฉ่ำ แต่จะเน้นความบางเบาเป็นธรรมชาติ บอกเลยว่าเหมาะกับอากาศเมืองไทยในหน้าฝนอันอบอ้าวมากๆ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย ขั้นแรกเลยนะคะ ต้องลงกันแดดก่อนเลยค่ะ เพราะแดดเมืองไทยเนี่ยมันร้ายแรงนัก จอยจะใช้เป็นกันแดดที่มีความเป็น ซี ซี ครีมเบาๆ จะได้ไม่หนักหน้าค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะลง Care Blink and Bright หรือ Care บี บี นั่นเอง ซึ่งเป็นแป้งฝุ่นรองพื้นเนื้อละเอียดบางเบา ที่จะช่วยปกปิดพวกรอยสิวฝ้ากระจุดด่างดำต่างๆนะคะ จอยชอบแป้งแคร์มากเพราะมันอ่อนโยนต่อผิวมากๆเลย และตัวนี้นะคะยังมีส่วนผสมของกลูต้าที่จะช่วยให้ผิวขาวสว่างขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ และยังสามารถคุมมันได้ตลอดทั้งวันด้วยค่ะ ต่อด้วยครีมบลัชของ Canmake ค่ะ โดยจอยจะใช้เป็นสีชมพูบริเวณหน้าแก้ม เพื่อให้ได้แก้มชมพูใสๆแบ๊วๆ ลดอายุไปอีกค่ะ บอกเลยว่าต่อให้ใช้เนื้อครีมทับนะคะ ก็ไม่ทำให้เป็นคราบค่ะ เขียนคิ้วด้วยอายแชโดว์เนื้อฝุ่นสีน้ำตาลอ่อน โดยเราจะเขียนให้หนาหน่อยเพื่อให้ได้หน้าที่ดูเด็กลงค่ะ และลากลงมาเป็น shading จมูกเบาๆด้วยนะคะ แต่งตาง่ายๆโดยใช้อายแชโดว์สีครีมวาวๆนะคะ ทาให้ทั่วเปลือกตาค่ะ และ dolly eye ด้วยค่ะ จากนั้นใช้อายแชโดว์สีน้ำตาลอ่อนคัดบริเวณปลายตาและหัวตา รวมถึงเน้นตรงบริเวณ dolly eye ด้วยค่ะ เขียน inliner ด้วยอายไลเนอร์สีน้ำตาล เพื่อให้ได้ความเป็นธรรมชาติค่ะ จากนั้นปัดมัสคาร่า โดยมี trick แบบสาวเกาหลีนิดนึงค่ะ โดยเราจะปัดซ้ำๆกัน สามสิบ ทีค่ะ Finish Korean Look ด้วยลิปสีชมพูธรรมชาติค่ะ โดยจอยจะใช้ของ Estee Lauder ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็น tint ที่มีความแวววาวนิดๆค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับลุคสาวเกาหลีที่งานนี้ไม่มีเยิ้มไม่มีมันไม่เป็นคราบแน่นอนค่ะ ยังไงก็ลองแต่งตามกันดูนะ